สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับตอนนี้มาเผา เขาเรียกว่า ถังแดงหรือถังสองร้อยลิตรอบไก่อบหมูหรือย่างกุ้งนะ ตอนนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะ การที่เราจะ ให้ถังนี้ปลอดจากสารพิษ เราต้องเอาไม้เนี่ยอย่างเงี้ยไม้อย่างเงี้ยเข็นมาแล้วก็เชื้อไฟใส่หน่อย แล้วก็เผา เผาจนสีสีหรือคราบของไอ้ สารพิษอย่างสมมติก็ใส่น้ำมันเครื่องหรือใส่อะไรมาทุกอย่าง เราเผาเสร็จแล้วมันจะเหลือแต่เนื้อ เนื้อเหล็กนะครับเนื้อเหล็กอย่างเดียว เผาจนได้ที่ครับเผาสักสองครั้ง และสีที่อยู่ข้างๆนี้หรือสารอันตรายต่างๆมันโดนความร้อนนะ พอโดนความร้อนก็หายหมดอะไรก็สู้ความร้อนไม่ได้นะครับ คนเราก็เหมือนกัน เผาทีเดียวก็ตายหาเผาหมด นะครับเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าขี้ฝุ่นนะครับ พอเวลาเราไม่เผาเสร็จแล้วเราเอาไปย่างอะไรเลยสารที่อยู่ที่ถัง สาร เอ่อถังแดงนี่เขาอาจจะใส่สารพิษหรือ ใส่ปุ๋ยฆ่ายาฆ่าหญ้าอะไรมา เรามาทำเสร็จแล้วนะอย่าลืมในขั้นตอนตอนนี้สำคัญที่สุด พอเราทำแบบถังแดงที่ลุงดำให้คลิปตอนแรกแล้วว่า ทำแล้วและที่นี่เราไม่เผาพอไปย่างอะไรต่างๆเนี่ย แล้วสารพิษมันจะ เข้าไปอยู่ในอาหารกิน ถ้าเราเผาอย่างเงี้ยเผาเนี่ยเขาเฉือนอย่างเงี้ย สารพิษหรือสารก่ออะไรทั้งอย่างพอเผาเสร็จแล้วปั๊บ สารพวกนี้ก็หายหมดเลยเดี๋ยวก็จะเอาน้ำแรงเอาน้ำแรงๆมาฉีดพวกตัวหนังสืออย่างเงี้ย หายหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย นะครับแล้วก็เผาอย่าไปเผาแรงมากนะครับ ถ้าใส่เฉพาะว่าครึ่ง ครึ่งถังนี่ก็พอดี นะครับ เผาให้มันเขาเรียกเผาให้ ให้ถังไม่ใช่เผาละลายนะครับ มันไม่ใช่ถ่านใส่ถ่านเต็มถังแล้วก็เผาไอ้ไอ้ที่เราออกเหล็กมาหรือทำที่ย่างไก่อะ มันจะพังและละลายตัวอ่อนไปเลย เราเผาแบบละสักครึ่งนี่ก็พอ นะจากดินมานี่ครึ่งถัง แล้วก็ให้มันมีอากาศครึ่งถัง นะครับ ถังสองร้อยลิตรเราแบ่งเป็นสองช่วงอ่ะ ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ใส่ถ่านครึ่งหนึ่งใส่ไม้นี่ใส่ไม้ ใส่ไม้ดีครับใส่ถ่านเอาไว้อบตอนที่ ไฟตัวนี้ก็แล้วก็ เราก็อบทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องเติมนะครับทิ้งไว้เลย นะครับเดี๋ยวถ้า แต่ก่อนนี้ลุงดำก็เผาไปวันหนึ่งแหละนี่ครั้งที่สองนะครับ เผาคือเพื่อป้องกันสารที่อยู่ในถังแดงเขาจะใส่สารพิษมาหรือใส่ แต่ แต่ฐานที่มันไอ้ถังแดงที่เป็นทินเนอร์อย่ามาแล้วก็ระเบิดนะครับ อย่าทำเวลาตัดก็เราเราระวังหน่อย แต่ให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องถังแก๊สหรือการออกการเชื่อมมาดู จะไม่ใช่ว่าทำใครอยากทำเหมือนลุงดำก็ทำส่งเดชเลยนะ นี่เตาเตาอบทอร์นาโดลมมันจะหมุนเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหม หมุนตามที่เราว่าหลุมลุมหลุมลมหมุนเนี่ย จะทำไปทางเดียวแล้วก็หมุนขึ้นเป็นเกลียวขนาดเนี้ย เกลียวขึ้นไปว่าถังทอร์นาโดเนี่ย ไปอบไก่อบหัวหมูหัวหมูใหญ่ๆเนี่ยอบตรงกลางสบายมา สำหรับคนที่ตั้งแคมป์ ตั้งแคมปิ้งย่าง นะครับเวลาใส่รถคันนี้ขับไปก็ใส่เลย ใส่ถังนี้ไปเอาหมูหมักอะไรหมักอย่างดีใส่ หม้อใส่กะละมังหมักเสร็จแล้วก็มาห้อยไว้ตามเนี้ย จะไม่ผิดหวังเลี้ยงคนได้ประมาณสามสิบคนสี่สิบคนได้ นะครับ และทีนี้ลุงดำก็ซื้อถ่านมา พอเวลาก่อจริงๆที่ที่พอถังนี้เรียบร้อยแล้วนะ การก่อจริงๆก็ใช้ ถ่านครับถ่าน ถ่านก่อนจะเอาเอ่อเตาคอร์โดหรือถังสองร้อยลิตร ตั้งก็ต้องให้เขาสีแดงอย่างเงี้ย แดงจะเป็นสีดำไม่ได้แดงนะครับ ใส่แดงแล้วก็ค่อยอบนะครับ ถ้าเราใส่สีนั้นจะเหม็นควันไฟ นะครับใส่เหม็นควันไฟโอ้ทำไมกลิ่นควันไฟเต็มเลยเหม็นเหม็นมากๆเลยควันไฟ แต่พอเวลาทำเตาให้สีแดงแล้วค่อยเอาถังแดงใส่ เตาคอนโดอ่ามาซื้อลุงดำก็ได้ลุงดำขายไม่กี่แพงไม่แพงแล้วครับ นะครับลูกนี้ก็ทำเสร็จแล้วซื้อถังมาอย่างเดียวก็ห้าร้อยแหละ ค่าทำลุงดำเอายิงห้าร้อยพันหนึ่ง และจะซื้อเตาถ่านที่วางไว้อะไรก็ ว่ากันอีกที นะครับถ้าถังแดงอย่างเดียวเนี่ยถังสองลิตรที่ทำคอนโดเลยค่าทำค่าออกค่าเชื่อมก็ พอดีแล้วเหล็กค่าเหล็กค่าอะไร เตาหนึ่งพันบาทเนี่ยซื้อแล้วเวลาเราไปแคมปิ้งนะ เราไปย่างกินอะไรกินอย่าไปทำไหนจะลมพัดไหนจะอะไรพัดลมแรง ไอ้ที่แล้วย่างก็ไม่ได้กินดีไหม้ด้วยถ้าเอาถังสองร้อยลิตรถังอย่างเงี้ยก็เรียกถังทอร์นาโด ทอร์นาโดคือลมหมุนนะครับทำไมต้องชื่อว่าทอร์นาโด ลมหมุนไปหมุนมาฟูดเนี่ยลมอย่างเงี้ยหมุนเข้าไปปั๊บนี่ มันจะหมุนขึ้นบนนะครับหมุนขึ้นบนบนบนนะครับ เวลาเราย่างนะเราก็จะมีไม้ หรือมีเหล็กอะไรไม้ไม้เป็นๆก็ได้มาเปิดฝาดูว่า ร้อนแค่ไหนถ้ามันร้อนเยอะเราก็ ขยับฝาหน่อยนึง ถ้าร้อนมากๆก็เปิดฝาก็ได้ นะครับเปิดฝาปิดฝามันขึ้นอยู่ที่เราว่า ร้อนมากหรือไม่ร้อนหรือยังไง เราฝานี่ก็สำคัญนะครับฝาที่เปิดลม นะครับเวลาเราเปิดปั๊บ อย่างเปิดลมแรงปุ๊บมันจะขึ้นบู๊บเลยนะครับแต่นี้อันนี้ ใส่ถ่านจะใส่ไม้กะเกณฑ์ไม่ได้ นะครับถ้าเป็นถ่านเรากะเกณฑ์ได้ นะครับถ้าเป็นถ่านเรากะเกณฑ์ได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้กะเกณฑ์ไม่ได้ว่า แรงไม่แรง แต่ที่เรามาเผาอย่างนี้เราต้องการก็คือลักษณะว่า ต้องการให้สี นะครับหรือมีถังน้ำมันเครื่องหรือมีสารอะไรอยู่ในถังนี่ โดนความร้อนหายหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทินเนอร์ไม่ว่าจะเป็นสาร อะไรอยู่อันตรายอะไรก็เผาหน่อยเดียว เผาเขาจะแดงเหลือแต่ และเราไปน้ำฉีดจะเกลี้ยงสะอาดเลย นะครับอบความร้อน แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยจนเขาความร้อนมันหายไป อย่าสิ่งสำคัญเวลาเราอบอย่างเงี้ยอย่าน้ำมาฉีดนะครับ เหล็กมันจะงอ นะครับอย่ามาน้ำฉีดทิ้งไว้เขาดับเลยแล้วก็ดับเลยแล้วก็เราค่อยว่ากัน บางคนเว้ยเอาน้ำมาดับอะไรมาดับอย่าไปทำ พออย่ามาทำแล้วทีนี้เหล็กมันจะงอนะครับพอโดนความร้อนกับน้ำมันไม่ถูกกัน มันจะดังบุ๊บเลย เราก็จะปล่อยให้ถ่านที่เราเผาถังเนี่ย ให้เขา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าในตัวก็คือให้มันยุบ ให้มันมอดให้ไฟมันมอด ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวจนเขาเย็นและด้านในเขาจะเผา สารอะไรต่างๆด้านนอกเขาจะเผาสีพวกนี้หายหมดแล้วครับ สีที่เป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรต่างๆไอ้ที่ว่าถังทอร์นาโดเขาจะเจาะรูอ้อมตูดถังหมุนอย่างนี้ ไฟมันจะหมุนฟูดแบบพัดลมเป่าแล้วก็เป็นสายหมุน และสิ่งสำคัญคือเนื้อหมูหัวหมูต่างๆมันจะสุกนะครับ สุกโดยไม่ต้องทำอะไร นะครับลองเปิดฝาดูหน่อย นี่ ไฟทอร์นาโดมันสำคัญเนี่ยนะครับ นี่โอ้ร้อนมากเลย เนี่ยมันจะหมุนนะครับนี่หมุนวนไปอย่างนี้ พอรูลมเข้าเงี้ยหมุนไปเงี้ยมันจะขึ้นบนอย่างเดียวนะครับ มันก็ดีอย่างนะครับ ตอนนี้เราก็มาปิดฝาคือ ลักษณะเติมไหม เติมอีกหน่อยนึง นะครับพอให้ต้องการให้มัน เขาเรียกว่าสารที่อยู่ในถังเนี่ย ให้มันมอดไปเลยนะครับ เพื่อต้องการให้ สิ่งสำคัญคือลุงดำบอกเผาสองครั้งก็ดี ครั้งแรกก็ดูแล้วเออใส่ใส่ถังเนี่ยใส่ นะครับเผาเขาเรียกเผาถัง นะครับเผาถังสิ่งสำคัญพอเผาร้อนๆนี่อย่าน้ำฉีดน้ำหก อาจจะมีเหล็กเหล็กที่เราเอาไปออกหรือเหล็กอะไรนะสารเสริญจะหายหมด นะครับเผานี่ เผาสารเผาถังให้ ให้สีอะไรที่ติดนี้นะ หายออกหมดเลยนะครับความร้อนอยู่เนี่ย ความร้อนถ่านเทินใส่อย่างนี้เห็นไหม นี่เขาเรียกเผาถังก่อนที่เราจะ ขายให้ท่านอะไรเนี่ยเราต้องเผาก่อนหรือท่านจะไปเผาเองก็ได้นะครับ นะแต่ลุงดำก็จะทำอากลับหน้านะ พอด้านนั้นไหม้เสร็จแล้วก็กลับมาเผาด้านหน้า เผาด้าน หน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นหน้าด้านหลัง เผาให้มันมีแบบลักษณะว่า อย่าให้สารพิษที่อยู่ในนี้ หายนะครับแต่ลุงดำขอร้องว่าอย่า อย่าเอาน้ำล้าง เฮ้ยน้ำล้างแฟนล้างก็หายแล้วอบเลยอย่าทำอย่าทำอย่าทำนี่ไม่ใช่นะ บางคนบอกว่าเอาน้ำล้างแล้วก็แฟบใส่นุ่นใส่ ขอร้องทำแบบลุงดำบอกนี่สารพิษจะดีที่สุด นะครับบางคนบอกว่าทำถังแบบลุงดำเสร็จแล้วก็เอาแฟบใส่น้ำยาใส่ขัดนี่อย่าอย่าทำครับ เพราะไอสารที่อยู่ในเหล็กในอะไรเนี่ย มันไม่ระเหยไปนะครับ แต่ถ้าทำแบบลุงดำร้อนอย่างนี้ปั๊บความร้อนมันเอาสารพวกที่อยู่ในถัง แม้แต่สีที่ทำติ๊กเกอร์อะไรที่มามาเนี่ยยังเผาไปหมดเลยครับเผาเกลี้ยงเลยแต่บางคนบอกว่าเอ้ยเอาแฟบล้างอันนี้ล้างอย่าไปเชื่อนะครับ ลุงดำการันตีอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าเห็นแต่ อย่าเห็นความสะดวกอย่างนั้นไม่ได้นะครับพอสารที่อยู่ในนั้นปั๊บ พอเราย่างหมูย่างอะไรเข้าไปสารนี้ไม่ไหม้สีไม่ไหม้ สิ่งเหล่านั้นแล้วจะเข้าตัวเรา นะครับเป็นสารพิษสารอะไรแต่ถ้ามันหมดแล้วอย่างเงี้ย พอเผาเสร็จแล้วอย่างนี้นะ เอาสกอตไบรท์ล้างพอเขาเย็นเสร็จแล้วนะให้เขาเย็นคืนตัวเหล็กคืนตัวหมดนะ แล้วเราก็น้ำฉีดสกอตไบรท์ถูถูถู นะครับถูให้ออกให้สวยนั่นแหละของแท้อย่าลืมกลับฝาถังนะซ้ายสวยกลับฝาถัง ให้มันสวยงามเลย บางคนบอกทำถังสวยๆเสร็จแล้วนะ นะไม่ได้เผายาอย่าไปอบอย่าไปทำอะไรกินนะครับ มันจะเป็นมะเร็งนะครับนี่ สารก่อมะเร็งหรือสารปุ๋ยหรือสารยาหรือเราไม่รู้ว่าถังแดงที่ส่งมามันมีน้ำมันเครื่องอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมันใส่สารเร่ง เร่งอะไรนะเร่งดอกเร่งอะไร แต่เวลาตัดถังนะ ลุงดำลืมบอกไปว่า เอาน้ำล้างนะครับน้ำล้างให้สะอาดเลยนะครับ อย่าตัดถังแบบไม่ได้น้ำล้างนะเดี๋ยวเกิดสารพิษเหมือนที่อะไรสารลำไยอะไรนะพอเราไปตัดปั๊บปุ้มเลยนะ แต่อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นนะครับ นี่ถ้าใครทำไม่เป็นมาซื้อลุงดำนี่ นะครับมาซื้อลุงดำถังละพันนี่ มาออกเหล็กแต่งเหล็กอะไรทุกอย่างได้สูตรทุกอย่างเลย นะครับที่ไปปั๊บเนี่ย บางทีนะคนซื้อไปอะไรไปมันไม่ได้สูตรทำแบบไม่ได้สูตรเฮ้ยทำไมทำแล้วไม่ดีนะมันไม่ดี มันมีสูตรของเขานะครับ สูตรการทำถังเนี่ยลุงดำการันตีลุงดำทดลองใช้ดีแล้ว ไม่ใช่ว่าทำแล้วมาทำอย่างนี้ต้องมีสูตรตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำอยากนั่นก็ทำ ดูนะดูควันไฟทอร์นาโดหมุน เห็นไหมครับนี่เป็นไงล่ะลมเป่าข้างล่างนี่ เป่าข้างล่างหมุน นี่ถ้าเป็นถ่านแดงๆเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าคุณเอ้ย หมูเหมือเนี่ยไม่มีการไหม้แล้วลุงดำบอกไม่มีการไหม้แม้แต่ย่างกุ้งยังไม่มีการไหม้เลย การันตีได้นะครับ ไม่ใช่โอ้โห ทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ แต่ที่เห็นถังใหม่ๆมาทำแบบลุงดำเสร็จแล้วเอาแฟบล้างเอาอะไรวะ เอาโซดาไฟล้างอย่าทำ อย่าทำสารที่อยู่ในนั้นอันตรายมากนะครับ ตายเลยนะครับสารอยู่ในนั้นอันตรายมากอย่าทำ ลุงดำว่าอย่าทำคือ สารพิษที่อยู่ในถังน่ะเราไม่รู้เป็นสารอะไร นะสารนี้ใส่อะไรมา เราไปซื้อมาใส่อะไรมา ถ้าเราไปเผาอย่างเงี้ยย่อว่าแต่สารพิษ ไหม้แล้วก็ระเหยขึ้นบนฝาหมดแล้วเนี่ย นะครับสิ่งพิษต่างๆแม้แต่สียังพังหมดแล้ว นะครับนี่ นี่เชื่อลุงดำทุกทีไม่ใช่ว่าโฆษณาแต่ลุงดำบอกนี่ก็คือไม่อยากให้คนที่ทำตาม ทำตามเสร็จแล้วมาทำแล้วมาล้างเองอะไรเองเนี่ย สารพิษที่อยู่ในถังมันล้างไม่ได้นะครับถึงล้างเราว่าสะอาดแล้วมันยังซึมไปในเนื้อเหล็กนะครับแต่ถ้าเราเผาเสร็จแล้ว ไอ้ที่ซึมซึมไปหรืออะไรไปเหมือนแต่สีนี่ก็ออกหมดแล้วครับ เหล็กคือเหล็กนะครับเหล็กคือเหล็ก และสารพิษที่อยู่ตรงนี้หายหมดเลย นะครับ ไม่ใช่โอ้เอาแบบง่ายๆล้างและสะอาดอบแบบลุงดำเลยอย่างนี้อย่าอย่าทำ นะครับอย่าล้างและทำไม่ได้ ต้องเป็นแบบนี้ เตาทอร์นาโดหมุนติ้วติ้วร้อนเลยถ้าใครไม่ย่างไก่หรือทำอะไรอ่ะ ไม่เอาก็เอาเตาที่ทำตูดแบบนี้ก็ได้ของลุงดำทำแบบนี้ นะ แล้วเผาขยะเผาเศษขยะอะไรก็ได้ แต่ต้องมี มีตรงนี้มีถ่านหรือฟืนล่อก่อน แล้วค่อยขยะมาเทมันจะหมุนร้องฟูดพุ่นอย่างนี้เลย ร้อนแล้วก็จะหมุนขึ้นอย่างนี้เลย นะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าเออ ทำอะไรนะถ้าเราทำดีหรือไม่ดี เนี่ย นี่เห็นหมุนไหมไฟหมุนเพราะลมมันเป่าอยู่ข้างล่างฟูเข้าไปนี่แล้วก็อันนี้งานี่เป่านี่ มันจะเป็นงาอยู่แถบเดียวทำให้เตานี่หมุนความร้อนหมุนขึ้นบนถ้าไม่ใช่ฟืนนะถ้าเป็นความร้อนอย่างเดียวนะ หมูเหมือนี่ย่างเตรียมอร่อยมากเหมือนกุ๊ก กุ๊กในภัตตาคารทำเลยนะเออนี่เขาเรียกว่าการทำได้การเลียนแบบได้แต่เราต้องรู้ความจริงว่า ทำไมลุงดำต้องเผาทำไมลุงดำต้องทำอย่างนี้ลุงดำเอาไปล้างน้ำไม่ดีกว่าเหรอเอาอะไรไปดีกว่าเหรอแล้วก็ล้างด้วยโซดาไฟล้างด้วยแฟบนี่นั่น อย่าอย่าอย่าเป็นงั้นอย่า นะแต่ถ้าทำเผาเรียบร้อยแห้งเรียบร้อยเราจะไปล้างแฟบล้างโซดาโซดาไฟไม่ต้องล้างแฟบหรือล้างซันไลต์ก็ได้ ล้างที่มันกินได้นะแฟบอันตราย ล้างล้างซันไลต์หรืออะไรก็ได้พวกซันไลต์ นะครับมันจะเป็น กรดอ่อนๆนะครับจะล้างแล้วมันจะไม่อันตราย น้ำยาล้างขวดนมอะไรก็ได้ล้างล้างให้สะอาดนะครับ และทีนี้น้ำฉีดฉีดเสร็จแล้วทีนี้ เดี๋ยวลุงดำจะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งให้เขาจนสีนี้ลอกหมดเลยฉีดน้ำทีนี้สวย แล้วทีนี้เราจะย่างไก่และย่างหมูก็ได้หรือทำเป็นเตาเผาขยะก็ได้ นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับเตาทอร์นาโด นะครับเขาเรียกว่า ย่างกุ้งย่างอะไรก็แต่เตานี้ เหมาะสำหรับการอบเหมือนไก่อบโอ่งนี่อบถังนะครับ สวัสดีครับ